รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
ใหม่ Chevrolet Sonic So You
บอก
ครับพี่เบส
ให้ฉันโพสต์รออยู่ตั้งนาน ร้อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนถึงกับสะบัดบ๊อบเลยเนี่ยอารมณ์เสียอะไรมันเนี่ย
อากาศมันร้อนเธออะมาช้าด้วย
ไม่เป็นไรหงุดหงิดใช่ไหมอารมณ์ไม่ดีเพราะร้อนใช่ไหมไม่ต้องห่วงขึ้นบนรถผมเดี๋ยวอารมณ์ดีแน่นอนเพราะว่ามีแต่ความสนุกตื่นเต้นและก็เร้าใจไง
อืม อะไรยังไงเธอขึ้นมานั่งรถแค่นี้เหรอ
เจ้ไม่รู้นะนอกจากรูปลักษณ์ของมันเนี่ยยังมีระบบ toggle switch ให้เข้าถึงระบบการขับขี่ได้ดีที่สุดแค่เราเข้ามาที่ตัว M แล้วเราก็ป้า
ฉันบอกเธอแล้วว่าถ้าเธอเนี่ยประจบประเจ้เขาเยอะๆเดี๋ยวเจ้เขายกบ้านยกเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะไปหมดให้
บอกเมื่อกี้จะขอรถไม่รู้
อุ้ย
เจ๊
อุ้ย
เจ๊มัน
นินทาอะไรกันอยู่
ไม่ได้นินทา
อุ้ย ฉันผู้จัด
อามาสวัสดีคุณผู้ชมกันหน่อยเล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 ย
นี่โอ้ไปทักทายคุณผู้ชมด้านนู้นก่อนเร็ว สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้
ซอน
แซ่บซ่า
ในรายการ
ปาบ้ามือถึง
ฉันรักเธอขนาดไหนเธอก็น่าจะรู้
ยังไงโอ้โห
ดูสิฉันเอาเธอนี่ติดตัวมาตลอดเวลาเลย
โบใหญ่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่แค่ตรงนี้ นี่วันนี้มันนั่งจัดอะไรเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยเจ๊
อ้าวเป็นคนรักบ้าน เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
อ๋อเหรอฮะ
อ้าว
จัดนู่นจัดนี่สวยงามปะล่ะ
วันนี้เจ๊เลี้ยงนกด้วยเหรอเนี่ย นี่ไงเนี่ย
ของตกแต่งสวย
ไม่ตอนแรกนึกว่าขึ้นมาแล้วจะเจอเธออยู่กับแขกรับเชิญเราแล้ว
อ้าว
อ้าวก็บอกโบบอกไปรับไง
ผมพามาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเดินอยู่ตรงไหนเนี่ยมาสักพักนึงแล้ว
นี่พา นี่พามาแล้ว
เออก็ให้มันรอก่อนไง
นี่ไม่ Index Living Mall เกษตรนะว่ามินเขาใหญ่ไงเขาเดินชมวิวนู่นนี่ไปนู่นใช่ไหม
อุ้ยแสดงว่าแขกรับเชิญเราดูเพลินนะ
ใช่เพราะว่ามีตั้งหลายชั้นและมีตั้งหลายโซนไง
เฮ้ยจะหลงหรือเปล่า
เอาไปตามหาเลย
เราแยกย้ายกันตามสิ
โอไปหาดีกว่า
อะ
เธอแยกไปทางนู้น
อะ
ส่วนเธอ
อะ
แยกกันมาทางนี้
ช่วงหอมปากหอมคอ สนับสนุนโดยเนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจาก Nature Gift
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญน่ะจะซ่อนอยู่ใน chandelier หรือเปล่าอ่ะเธอ
แขกรับเชิญ แขกรับเชิญอยู่ไหนอะ
เธอ
ไม่เจอเจ๊
โอ๊ย
ไม่หาแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยไปหลบอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
หาจนหมดแรงแล้ว
รับเชิญน่ะ ตายแล้วแขกรับเชิญของเราเออ
บอกแล้วว่าใหญ่จริงๆนะที่เนี้ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
เป็นหมอ หมออีเด็กเขาจริงๆนะ
เฮ้ยใครอ่ะ
อะ
โอ้ย
อ่ะนี่ไงนี่ไง
โอ๊ยนี่ไง
โอ้ย
มานอนอยู่มานอนอยู่นี่
ครับผมครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเปา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินตายแล้วโบเธอไป
นึกว่าหมอทรงใหม่
เธอไปนอนทับรองเท้าน้องได้ยังไงอ่ะรองเท้าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า
หมอน
โอ้โหดูสิ
เออไหนไหน
โอ้ยโอ้ยเท้าจริงด้วย
ไม่ได้จอดนะ
อ่ะเชิญเลยนะครับน้องเปานะครับเปาวลีแขกของเราประจำวันนี้เย
สวัสดีครับ อ่าเชิญเลยเชิญ
้
โอ้
อัปเดตหน่อยดีกว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่บ้างครับน้องเปา
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังซ้อมโชว์ใหม่ค่ะสำหรับเวลาไปออกงานตามตามงานจ้างทั่วไป
อืมอืม
โชว์ใหม่ต้องซ้อมอะไรยังไงบ้างอ่ะ
แล้วก็ ก็มีซ้อมเต้น
เออ นิดนึงสินิดนึงเสจัดสิ
อะไร
มาหางเครื่องพวกเราคือหางเครื่องนะ
เรา
เออเด้อเด้อเด้อ
เนี่ยเหรอ
รอเขาน้องเขาร้องเพลงอะไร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 
อ๋ออันนี้อันนี้เพลงกลับมาเซ็งเธอด่วนนะคะ
เอ อ
รอตั้งนานแล้วเนาะยิ่งนานยิ่งท้อก็ไปซะหนอแจ้งความว่าเธอให้ไปเธอหยุดมาลองหนนะมีแฟนทั้งคนลืมกันแล้วหรือไง
นี่เธอต้องการหา อะไรอ่ะ
เยี่ยม
นี่ไงเปลี่ยนรองเท้าหมดเลยหลายทีแล้วเนี่ยคุณเนี้ย
เยี่ยมแดนเซอร์
เธออ่ะเธอไม่รู้จังหวะการเต้นเลย
โอ
ใช
อ่ะ
ไม่ได้ซ้อม้มาด้วยแต่ว่าเต้นเก่งมากนะ
่
อืม
นิดหน่อย
โอ้
โอ้ยมีแค่นี้เองไม่เห็นจะยาก
ครับ
ใจแล้วนะ
เจ๊เจ๊
เน้นเน้น feel เน้น feel
แรงกว่าน้อง เราได้ฟังลูกทุ่งมาเยอะที่น้องเปาร้องจริงๆเขาบอกไม่ใช่แนวเดียวที่เขาชอบนะเพื่อ
เออ
อืม
ชีวิตก็ชอบ
cover ให้พวกพี่ๆฟังหน่อยสิ
ค่ะ
อ่า
อ่าที่จริงเคยประกวดของ
เอออยากฟังอ่ะ
อาร์ แอ นะคะเคยเคยประกวดที่โรงเรียนค่ะเพลงกัญชา
ครับ
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเพลงกัญชาจากน้องเป้า
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
พี่น้อง
อย่าตีกันนะ
คราบทองฟ้ายังดูสดใส
ไม่เหมือนเลย
สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนา
เพลงเพื่อชีวิตเขาก็ได้แต่ว่าวันนี้เข้ามาลุกเกาหลีจ้า
ครับผม
เฮ้ย
อะไรยังไง
คือไง
เออสิ
เกาหลีเนี่ยก็ต้องมีท่าเต้นนะใช่ไหมมีไหม
นิดหน่อย
มา
You don't know me You don't know me Shut up boy Shut up boy Shut up Shut up hey
โอ้โห แป๊ะแป๊ะอยู่
เกาหลีได้ลูกทุ่งได้เพื่อชีวิตก็ได้
เอามารวมกัน
ตายแล้ว
ได้หมดเลย
จะมีอะไรที่น้องเขาจะได้อีกมากมายนะแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้าเพราะช่วงนี้เราให้คุยกันแบบหอมปากหอมคอ
ครับผม
ร้องคาราโอเกะมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เธอเคยได้สร้างวีรกรรมใช่ไหมร้องฟรีใช่ไหม
ใช่เยอะแยะเลยทั้งหลายเพลงอ่ะ
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับถามแขกรับเชิญ
ฮะ
อยู่นี่
สิครับคนนี้ไม่ใช่ผม
อ๋อเปล่าตายแล้ว
โธ่เป็นผู้หญิงเธอมองข้ามเลยนะ
อืม
โถ
ไม่ได้มา
คุณเจนเนี่ยข้ามหน้าไปเลย
โอ้
แต่จริงๆแล้ว
โห
เหมือนเป็นอากาศ
จริงหรือเปล่าชอบร้องคาราโอเกะเหรอคะน้องเปา
ค่ะ ใช่ค่ะก็การที่ร้องเพลงร้องเพลงไงครับ
อืม
ซ้อมทุกวันเนี่ยก็ซ้อมจากคาราโอเกะค่ะ
อ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ืม
คาราโอเกะนี่คือยังไงเป็นห้องที่บอกเป็นร้านอาหารหรือเป็นตู้หรือเป็นยังไง
<laughs> ก็ทั้งที่เป็นที่อยู่ในคอมที่บ้านแล้วก็
อ่า
อืม
ทั้ง
ทุกที่เอาเป็นว่า
นี่เต็มที่นะที่บ้านก็มีคาราโอเกะ
เออเออ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ร้านอะไรเงี้ย
เขาไปคาราโอเกะ
ครับ
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ยังไงพี่เฟียส
สร้างวีรกรรมไว้ตามที่ต่างๆจ้า
ยังไงไปแล้วก็ไม่จ่ายตังค์เงี้ยเหรอ
ไม่ก็มีร้องฟรีบ้างอะไรบ้าง
คือได้ร้องฟรีเยอะมาก
ร้องฟรีเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
คือเราอาจจะร้องถูก ถูกช่วงมันมา
ถูกใจ
<laughs> ถูกใจถูกใจคอมอะไรอย่างงี้
อ๋อถูกเจ้าของร้าน
ถูกใจ
อ๋อถูกใจคอมถูกใจตู้
ใช่มันมันมันจะมีแบบใช่ให้คะแนนเยอะอะไรอย่างงี้ค่ะก็
ไปให้คะแนนใช่ไหม
อ๋อคือถ้าถ้าได้คะแนนสูงก็คือจะร้องฟรีในเพลงต่อไป
ก็ก็มี ใช่
และนี่มีไอดอลก็คือคุณแม่พุ่มพวงด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยเรามีเกมเบาๆ
อืม
อ่
อ่า
<laughs> มีเกมด้วย
า
ทดสอบความเป็นแฟนตัวจริง
เลิก ถูกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดไหนเราจะเปิดเพลงสั้นๆประมาณแบบ
อืม วิ
ศูนย์จุดศูนย์วินาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
งั้นทายมันเลยดีกว่าไม่ต้องฟังหรอก
เปิดนิดนึง
เปิดนิดนึง
เปิดเปิดเปิดให้นิดนึง
แล้วให้ทายดูสิว่าจะจำชื่อเพลงได้หรือ
อ่
อ
เปล่า
า
ืม
อ่ะงั้นลองเพลงแรกก่อนเลยให้
ได้ได้
อืม
เวลาแป๊บเดียวอ้าวถ้าพร้อมแล้วเพลงแรกมา
อะไรล่ะ เลยนะเปล่า
โอเค
อ่ะต้องทายแล้วว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไร
ตื้อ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 
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไร
ผู้ชายในฝัน
ผู้ชายใน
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 ผู้ชาย
ฝัน
ฝันถูกไหมถูกต้องนะฮะแหมข้อแรก
ในฝัน เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เพลงแรกผ่านไปนะ
เออ
ค่ะ
ได้แล้วมาดูเพลงที่สองกันบ้างครับ
เพลงที่สอง
อ่า
หยุดค่ะ
คนดังลืมหลังควาย
เออเธอเธอ
เออถูกต้อง
เธอร้องมาด้วยเธอร้องมาด้วยเธอร้องมาหน่อย
แล้วอโบอโบโบไปเป็นหลัง
อ่า
โบ
สิ
คนดัง
เป็นควายที่หลัง
ลืมหลังควายอ่า
หลังควาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
เฮ้ยอย่างนี้
เขานั่งคงแนงนายเบื่อนั่งหลัง
นั่งคงแงนายเบื่อนั่งหลังควาย
เกี่ยวเกี่ยวยา
เกี่ยวเกี่ยวยาใช่ไหม
โอ้ยเกี่ยวยา
มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้นะผ่านไปสองเพลงถือว่าเก่งมากยังเหลืออีกหืนึ่งเพลงเพื่อทดสอบความแฟนตัวจริงนะ
ค่ะ อ ม อืม ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งเพลงของเรา
อ่า ร้องเลยได้ไหม
เอาร้องเลย
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้
เออเก่ง
จริงต่อกัน
เอาไปเลยเจอแค่ตัวโบจ้ะ
เออเอาไปเลยจ้า
เดี๋ยว เพลงนี้มีความเป็นมาไปเห็นบอกว่าปลื้ม
อืม ค่ะ
ปลื้มคนนี้คุณไดดาฟิน
ดา
ใช่ค่ะ
ปรับเพิ่มพิธาด้วย
ปลื้มพี่ดาเพราะว่าพี่คือคือเราก็ฟังเพลงพี่ดามาตั้งแต่อัลบั้มแรกๆแล้วก็
ครับ
อืม
เอ่อยังไงคะปลื้มพี่ดาที่เป็นคนที่เก่งแบบว่าอยู่บนเวทีก็แบบสามารถเอาคนดูอยู่
อืม ชอบพี่เขามากใช่ไหม
ใช
วันนี้พี่เขาก็มีอะไรจะฝากถึงน้องเปาเหมือนกันนะครับนี่
่ อุ้ยอะ
เอ่อเจอกันตามงานตลอดนะคะแล้วก็เหมือนไม่ไม่ค่อยทราบว่าแบบว่าเออแล้วเปาจะแบบว่าชื่นชอบเพราะว่าเพิ่งรู้ไม่นานมานี้นะคะก็ด้วยท่าทีเขินๆเวลาเปาเจอหน้าเราก็เหมือนแบบเอ๊ะน้องกลัวเราเปล่าเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยแล้วจริงๆเพิ่งมารู้นะคะได้ร่วมงานกันกับเอ่อกับสินค้า ชิ้นหนึ่งเราก็ได้เจอเปาแล้วก็ได้คุยกันว่าเออเปาเขาก็จะบอกพี่ดาค่ะแบบเปาปลื้มค่ะ <laughs> เนอแบบน่ารักน่ารักแบบที่เปาพูดนะคะก็ดีใจที่เปาเออฟังเพลงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าเปาก็ทำงานตั้งแต่เด็กเหมือนดานั่นแหละนะคะก็คิดว่าน่าจะแบบ เส้นทางของเปาน่าจะอีกยาวเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
ยังไงบ้าง
ขอบคุณครับคือก็ได้แต่เหมือนเหมือนเราก็เหมือนเป็นแฟนคลับพี่ดาคนหนึ่งนะคะแล้วก็เวลาเจอกันเนี่ยตื่นเต้นมากไม่กล้าแบบว่าไม่กล้าแบบไปคุยด้วยอะไรอย่างงี้ทั้งทั้งที่ก็ไปงานเดียวกันอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ก็มีโอกาส
ครับ อืม
ล่าสุดนะคะก็ได้แบบว่าไปกอดพี่ดาพี่ดาก็อะไรอย่างนี้บอกว่าหนูชอบพี่ดามากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้ไปบอกความในใจกันมาแล้ว
ใช
แต่เมื่อกี้เนี่ยคุณดาวก็รู้จักตัวตนของเปาเหมือนกันนะแต่
่
อืม
ติดตามผลงานซึ่งกันและกันเหมือนกันจริงๆแล้วคู่นี้
<laughs> ใช่ ค่ะ
จริงผู้หญิงคนนี้มีเรื่องอะไรให้เราล้วงและล้วงและแคะ
อ๋อ เจาะลึกอ่ะ
รู้ไหมแค่โอ้
จะล้วงแคะแกะเก่าเอ๊ะมีคำว่าและเข้ามาทำไมเนี่ยล้วงและแคะแกะเก่าแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้านะ
ย เออเออ ค่ะ
ช่วงปากว่ามหาชน สนับสนุนโดย Index Living Mall มาที่เดียวครบทั้งบ้าน
อืมเมามอยกันต่อ
ครับผม
เราจะมาขุดประวัติตั้งแต่ตอนเด็กๆกันเลยดีกว่า
โอ้
เออ
ย
เวทีไหนที่ทำให้เราได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
วงการบันเทิงน่าจะเป็นเวทีล่าสุดนะคะอ่าคว้าไมค์คว้าแชมป์
เออ
ค่ะก็เป็นเวทีที่ทำให้ได้แชมป์ of the Year มาแล้วก็ได้มีผลงานมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าเพลงค่ะแล้วก็ได้อยู่ในค่ายแกรมมี่ด้วยค่ะ
อืม
สนิทกับแม่มาก ดูแลทุกเรื่อง
อืม
สนิทกันขนาดไหนครับ กับคุณแม่
แม่คือดูแลทุกอย่างเลยตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามากรุงเทพก็อยู่กันสองคนก่อนตอน
อืม
เออ
อืม
ที่พ่อกับพี่ยังไม่มาก็แบบว่าเอ่ออยู่กันสองคนแม่นี่ก็เวลาเราไปทำงานอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเช้าถึงเช้า
อืม
ครับผม
แม่ก็ไม่หลับ
เห็นน้องเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้ก็คือมาอยู่ในกรุงเทพคุณแม่สองคนตอนนี้คือคุณพ่อแล้วก็พี่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไป
เออ
ใช่
ไหนก็ไปด้วยกันหมด
ใช่ไปทั้งหมดทั้งบ้าน
โอ้โหน่ารักนะ
ไปทั้งแก๊งอ่ะเมื่อกี้มันแซวเขาอยู่เลยบอกเฮ้ยสนุกดีเหมือนกันนะที่มีครอบครัวแบบอยู่ใกล้
ทั้งแก
ใช่
ตัวตลอด
ใช่ค่ะ
อบอุ่นนะ
เวลา
ก็ถือว่าไปเที่ยวเลยเนอะ
ก็ใช่ไปเที่ยวแล้วก็ทุกคนจะมีหน้าที่ค่ะ
อืม
ใคร
อืม
ใช่ค่ะ
บ้างมีหน้าที่อะไรบ้าง
พ่อก็ขับรถค่ะพี่ชายก็สลับกันกับพ่อ
อืม
ครับ
ด้วย
เออเออเออ
ผม
แล้วก็ที่ค่ะเพี่ชายจะเป็นคนที่แบบว่าเก่งเรื่องสาวเรื่องอะไรอย่างนี้
เก่งเรื่องสาว
สาว
สาว
อ๋อตกใจ
และเสียง
ไม่เคยมาหวาน
สาว
เสียง
หวานไม่ใช่
เสียงเสียง
ไม่หวานนะไม่อ้อยนะ
เออไม่หวานไม่หวาน
ไม่ไม่
เก่งเรื่องสาวเรื่องเสียง
เก่งเรื่องสาวเสียงก็จะเป็นคนแบบว่าเปิดเพลงอะไรอย่างนี้ให้
เออ
ต้องถามความรู้สึกเวทีแรกก่อนดีกว่าที่เป็นเวทีใหญ่ของเราจริงที่ไม่นับการประกวดนะ
ค่ะ
เออจำได้ไหม
เวทีแรกน่าจะเป็นเวทีอ่าพัทยา Music Festival ค่ะ
เออโอ้โหงานใหญ่นะ
อืม นานาชาติอ่ะ
ครั้งแรกนี่คือแบบว่ายังยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็ยังไม่มีหนังพุ่มพวงด้วยเราก็เหมือนตื่นคนด้วยค่ะขานี่สั่นมากเกาะเกาะข้างเวทีไงแล้วก็
อืม
เออเออเออ ตื่นคนตื่นคนน่ะ
ใช่ คือ
เธอก็เป็นคนนะ ตื่นคน
คนมันเยอะคนมันเยอะ
ตื่นคนเยอะมีทั้ง
เอาคนมันเยอะ
เออ
ฝรั่งมีทั้งคนไทยแบบหลายจังหวัดมารวมกันแล้วแบบคนนี่แบบคือพัทยาก็ใหญ่อยู่แล้วแบบคนแน่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเวทีที่ใหญ่แล้วก็
อ่า อืม
อืม
เป็นเวทีที่เหมือนทำให้เราแบบได้ฝึกฝนอะไรที่มากเลย
น่ารักขนาดนี้ฮอตขนาดนี้เห็นว่าฮอตจนมีโรคจิตอะตาม
แกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกแหละ
พี่โบใช่ไหม
อีเนี่ยจิตจิตจิตแบบว่า
เออ ไปเกาะอยู่ตรงรั้วหมู่บ้าน
ตามอยู่ไกลๆแต่ว่าก็ไม่เคยจะไปถึงบ้านอะไรไงแล้วก็ตามดูผลงานเฉยๆแล้วก็ชอบของเรา
อ่า อืม
เออยังไงยังไงอืม
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือมีผู้ชายก็ก็โตแล้วล่ะ
อืมมีผู้ชายไง
ครับ
เขาทำอะไรอ่ะ
ก็แบบว่าเขาก็ตามไปแบบว่าสมมติว่าเรามีงานที่จังหวัดสุพรรณใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะต้องกลับบ้านไปหาพ่อก่อน
อืม
ครับ
ทีนี้พ่อก็อยู่บ้านแค่คนเดียวค่ะ
ฮะ
ทีนี้ คนเนี้ยก็ไปบอกพ่อว่าเป็นเพื่อนของพี่ทีมงานให้มามาช่วยจัดบ้านจัดอะไร
อืม
อ่า
ก่อนก็มา
อืมอืม
ก็เข้าไปเรียบร้อย
พ่อก็ใช่เข้าไปในบ้านพ่อก็ทำกับข้าวเขาก็ไปช่วยพ่อทำกับข้าวอะไรเสร็จสับ
อุ้ย อุ้ย ก็อยู่ในบ้านรอเราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็รอเราเลยค่ะก็คุยกับพ่องั้นงี้ว่าเออยังไงบ้างผมก็อะไรเงี้ยก็ชอบน้องเปานะอะไรงี้พอหลังๆชักแบบว่าไม่ใช่เพื่อนแล้วอะไรเงี้ยทีนี้พอพวกเราแบบว่ามาพวกทีมงานพวกพี่ทีมงานแล้วก็เปาเองถึงบ้านอะไรเงี้ย
โอ้ย อืม ครับ
อืมอืม
ก็มองกันว่าเฮ้ยใครอะไรอย่างงี้
ใคร
เนื้อพ่อพาเพื่อนมาหลอก
อืมนึกว่าเพื่อนพ่ออะไรเงี้ย
เฮ้ย
เออ
มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
แล้วใช่ค่ะทีนี้ก็มาคุยกันเองแบบมาคุยในที่
แอบมาคุยกับคุณพ่อคุณพ่อคะนี่ใครอย่างนี้
แอบมาคุยกันเองว่า อืมไม่ไม่รู้จักกันเลยแล้วแล้วคนที่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าไม่ไม่เคยมีเพื่อน
ก็ไม่มีใครรู้จักเลยนะ
<laughs> ไม่ไม่รู้จักอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เออ แล้วสรุปแล้วเขาก็ออกจากบ้านไปหรือไงแล้วเขามาคุยกับเราไหม
ก็ตามไปถึงงานพอตามพอเสร็จจากงานปุ๊บก็ขับรถตามรถตู้เราจนมาถึงที่พักที่กรุงเทพ
อ๋อ เปล่าค่ะ
โอ้
ค่ะ
เปล่าไม่รู้อะไร
ขอเชิญแขก
เดี๋ยวโทษนะครับ
เอามาใช่ไหมคะ
โหดมาก
ไม่ได้ด่าแต่ได้คนนี้เหรอ
ไม่มาเหรอ
เอามาทำไม
อย่าอย่า
เอามาไงไหนๆตามก็ตามไม่ถึงที่การถ่ายทำเลยสิ
เดี๋ยวก็ตามไปบ้านเจ้หรอก
เก่งจริงตามมาสิที่เนี่ยปากว่ามือถึง
เมื่อกี้มีผู้ชายคนเดินอยู่ใต้อยู่ใต้โซฟาใช่คนนั้นหรือ
หาใคร อะ
อยู่นี่
เปล่า
เหรอ
ใครจะไปเก็บเลยนี่
ตามอยู่ในพรมหรือเปล่า
วันนี้คงไม่ได้มาใช่ไหมอ่ะ
มาแล้วตอนแล้ว
คงคงไม่มาแล้วแหละ
แล้วแล้วไงคือเราไปแจ้งตำรวจแจ้งความ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้แจ้งความแต่ก็บอกให้คนที่หอบอกว่าไม่มีญาติไม่มีญาติมาจะมาอยู่อะไรอย่างนี้
อะไร อ๋อ อย่างนี้เหตุการณ์นี้มันต้องมีคนเข้ามาดูแลแล้วล่ะเอ
โอ้
อืม
อเขามาคอยปกป้องดูแลจะได้ไม่มีโรคจิตเข้ามา
ย
ใช่
แกะเอ
อ่าค่ะ
อ
คนคนนั้นจะต้องแบบเข้าใจในความรู้สึกของเปา
อืม
เออ
ดูแล take care เปา
เออ
เกลียดข้างเก
เขาเหมือนเหมือนเป็นเปาอ่ะ
เกรงตาม
คนคนนั้นจะต้องชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบเลี้ยงแมว
หืม
จะรู้ได้ยังไงใครอ่ะ
ใครอ่ะเรากำลังพูดถึงได้ข่าวว่าสนิทกับเมามากเอ
โอ้ย
จริงเปล่า
อ
พี่พี่เมา
เมา เมาลูกชาย
ลูกชายเธอ
จริงปะเนี่ย เธอ
ทำไมไปสนิทกันยังไงอ่ะ
เมา ฮัลโหล
กล้าพูดขนาดนั้นดูแล
เมา
เอ๊ยยังไง
เธอได้แน่
ทำไมเราไม่หาเพื่อนดีๆสักคนไว้อะฮะ
อ๋อ อ้าว พี่เมานี่
ใช่
เอาก็น่ารักเหรอเล่น
ไม่ดี
ใช่ไป
คือ
เออ
รู้จักไอ้สองสีพี่น้องนี้ได้ยังไงน่ากลัวนะ
น่ารัก
คือสนิทกันตั้งแต่สมหวังสายฟ้ากับสมหวัง
อ๋อ
อ๋อ
คือ
โจกไหม
คือหัวโจกเลยล่ะค่ะแล้วเป็นคนที่
แสบอ่ะ
ซื่อๆเหมือนกันเนาะ
เราชอบเราชอบชอบล้อกันเองอะไรเงี้ยพี่เมาก็จะทองแดง
อ๋อ
เออ
เป่าเป่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
ก็ชอบล้อกันแล้วก็แบบว่าจะติดอ่างมันมันมันไม่อะไร
เออเออ
character เขาจับ character เก่งนะ
ใช่เราพวกเราชอบชอบล้อกันอยู่ในกลุ่ม
เอออยู่
ยังไงเป็นพี่
เดียวกัน
ในกลุ่มนี่
เป็นน้องกัน
ใช่เป็นเพื่อนกัน
พี่อยากถามความรู้สึกรู้สึกไงบ้างที่เมาส์เนี่ยชอบถอดเสื้อแล้วก็ถ่ายภาพลงอินสตาแกรม
ก็ พักหลังๆนี้ก็เอาใหญ่เลย
เอาใหญ่มาก
อ๋อชอบแต่ถอดเสื้อถ่าย
เอ อเธอ
แสดงว่าหลังๆฟิตไง
อยากโชว์ไง
บอกบอกเขาหน่อยสิอย่าบอกเราหน่อยสิไปคิดอะไรอืม
ก็ยังไงคะก็ก็อยากโชว์ก็โชว์อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้
สนุกเนาะ
ให้เปาฝากผลงานกันละกันว่าช่วงนี้เราจะ
ค่ะ
ครับ
ได้เห็นอัปเดตติดตามอะไรตามเชียร์อะไรได้บ้าง
ค่ะ ก็มีอัลบั้มกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงค่ะ
เออ
อืม
แล้วก็อ่า ปลายปีนี้ก็อาจจะมีผลงานอะไรใหม่ๆมาก็ติดตามกันด้วยค่ะ
อืม ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเรา น้องเปาครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สนุกมากๆเลย
ได้เลยครับขอบคุณสถานที่ด้วยครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
Index Living Mall นะฮะเกษตรนวมินทร์นะครับ เอื้อเฟื้อสถานที่โอ้โห สวยทุกฉากทุกห้องครับ
ถูกวันนี้เราจะมีนะครับเป็น gift voucher นะครับคำถามประจำสัปดาห์นี้ให้ทุกคนเข้าไปร่วมสนุกกันได้คำถามคือพวกเราเจอน้องเปาวลีในห้องไหนของ Index Living Mall นะครับตามไปตอบกันได้ที่ facebook dot com slash indexliving หรือว่าเข้าไปกดลิงก์จาก Facebook ของปากว่ามือถึงก็ได้ ผู้โชคดีนะครับ จากการ random ก็จะรับไปเลยนะครับ เป็น e-gift voucher จาก Index Living Mall มูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่ง รางวัลไปเลยจ้า
อ่าได้เข้าไปตอบกันเยอะๆนะครับผมอ่ะก็ติดตามได้นะฮะกับรายการของเรานะฮะทุกเที่ยง
ครับผม
ยี่สิบห้า วันเสาร์นะฮะช่อง ห้า กับรายการปากว่ามือถือ